เวลา 17:45 น.วันนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปยังเมรุวัดพระศรีมหาธาตุเขตบางเขนในการพระราชทานเพลิงศพพลเอกสราวุธชลออยู่ซึ่งถึงแก่อนิจกรรมเนื่องจากลำไส้ขาดเลือดเมื่อวันที่ 2 ตุลาคม 2568 สิริอายุได้ 69 ปี พลเอกสราวุธชลออยู่เกิดเมื่อวันที่ 23 มีนาคม 2499 เป็นบุตรของพลตรีถนอมกับนางสุพิศราชลออยู่ ในวัยเด็กศึกษาณโรงเรียนอนุบาลลพบุรี โรงเรียนเซนต์จอห์น โรงเรียนวัดเบญจมบพิตร โรงเรียนเตรียมทหาร และโรงเรียนในร้อยพระจุลจอมเกล้ารุ่นที่ 25 ระดับปริญญาโทศิลปศาสตร์มหาบัณฑิตการทหารโรงเรียนเสนาธิการทหารบก ได้รับปริญญาปรัชญาดุษฎีบัณฑิตรัฐประศาสนศาสตร์จากมหาวิทยาลัยรังสิตการศึกษา 2562 เมื่อจบการศึกษาเป็นนายทหารประสานภารกิจทางทหารกับสภาความมั่นคงแห่งชาติ และเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงาน เป็นเจ้ากรมพลังงานทหาร ศูนย์การอุตสาหกรรมป้องกันประเทศ และพลังงานทหาร เป็นรองผู้อำนวยการศูนย์การอุตสาหกรรมป้องกันประเทศและพลังงานทหาร เป็นที่ปรึกษาพิเศษสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหม นอกจากนี้เคยดำรงตำแหน่งเป็นสมาชิกวุฒิสภาเมื่อปี 2562 เป็นประธานอนุกรรมาธิการพิจารณาศึกษาติดตาม และเสนอแนะด้านพลังงานทดแทน และการอนุรักษ์พลังงาน กรรมาธิการพลังงานวุฒิสภา ตุลาการศาลทหารชั้นสูง สมาชิกสภาขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศด้านครอบครัวสมรสแพทย์หญิงสาวิตรีชลออยู่ มีบุตรธิดา2 คน
เวลา 10:13 น.วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปยังหอประชุมราชภัฏรังสฤษฎิ์มหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมาอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาในพิธีพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏเขตภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างประจำปีการศึกษา 2566 เป็นวันที่ 2โดยวันนี้มีผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษมหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์และมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีเข้ารับปริญญาบัตรประกอบด้วยผู้ทรงคุณวุฒิจากมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีเข้ารับปริญญาวิทยาศาสตร์มหาบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาวิชาวิทยาศาสตร์การกีฬาและการออกกำลังกาย1คนรวมทั้งผู้สำเร็จการศึกษาในระดับปริญญาเอกปริญญาโทและปริญญาตรีเข้ารับปริญญาบัตรรวม 1,309 คน มหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาเพื่อการพัฒนาท้องถิ่นตามแนวคิดพันธกิจสัมพันธ์มหาวิทยาลัยกับสังคมเน้นการบูรณาการด้วยการสร้างบัณฑิตและพัฒนากำลังคนเชิงคุณภาพทุกช่วงวัยให้สอดคล้องกับความต้องการของสังคมและประเทศใช้กระบวนการวิศวกรสังคมเป็นนกลไกในการพัฒนาคุณภาพชีวิตสู่การพึ่งพาตนเองได้อย่างยั่งยืนใช้งานวิจัยมาปรับใช้ในการประกอบอาชีพน้อมนำศาสตร์พระราชาสู่การพัฒนาท้องถิ่นในด้านการศึกษาเศรษฐกิจและสังคมตลอดจนสร้างความมั่นคงมั่งคั่งด้วยโครงการส่งเสริมช่องทางการจัดจำหน่ายสินค้าจากผลิตภัณฑ์ชุมชนและสินค้าเกษตรจากชุมชนสู่ตลาดแก้จนโครงการวิจัยขจัดความยากจนลดความเหลื่อมล้ำเสร็จและแม่นยำจังหวัดศรีสะเกษสร้างความยั่งยืนให้กับท้องถิ่นจังหวัดและประเทศ สำหรับมหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์เป็นสถาบันอุดมศึกษากลุ่มที่ 3 คือสถาบันการศึกษาเพื่อพัฒนาชุมชนท้องถิ่นดำเนินการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ระยะ 5 ปี มุ่งยกระดับคุณภาพการศึกษาให้สอดคล้องกับการเรียนรู้ตลอดชีวิต พัฒนาหลักสูตรและนวัตกรรมการเรียนการสอนที่ทันสมัยดำเนินโครงการที่เชื่อมโยงภูมิปัญญาท้องถิ่นกับการพัฒนาชุมชน และเสริมสร้างศักยภาพนักศึกษา ผ่านกระบวนการวิศวกรสังคม เพื่อบัณฑิตที่มีคุณธรรม ความรู้ความสามารถ และความรับผิดชอบต่อสังคม นอกจากนี้ยังร่วมมือกับหน่วยงานภาครัฐ เอกชนและเครือข่ายวิชาการ ทั้งในและต่างประเทศ ทั้งยังให้ความสำคัญกับการพัฒนาสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืน ได้รับผลการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใส ในการดำเนินงานภาครัฐในระดับที่น่าพึงพอใจส่วนมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีมุ่งเน้นการผลิตบัณฑิตการวิจัยการบริการวิชาการ และการทำนุบำรุงศิลปวัฒนธรรมในปี 2568 ได้ดำเนินโครงการยุทธศาสตร์เพื่อการพัฒนาท้องถิ่นจำนวน 238 โครงการอาทิ โครงการดนตรีร่วมสมัยเพื่อสุนทรียศาสตร์และสุขภาวะผู้สูงอายุ โครงการสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจและการใช้ผลการแหล่งกินได้ในป่าชุมชน โครงการโภชนาการผู้สูงอายุห่างไกลโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง โครงการพัฒนานวัตกรรมทางการศึกษา ด้านการผลิตบอร์ดเกม เพื่อการใช้เกมเป็นฐานด้วย PTRU Model มีชุมชนและโรงเรียนเข้าร่วมพัฒนาในจังหวัดอุบลราชธานี จังหวัดน่านและจังหวัดยโสธร